สวัสดีค่ะ กลับมาคุยกันต่อเรื่อง Cleaning Validation นะคะ ครั้งก่อนเราพูดถึงเกณฑ์ยอมรับกับวิธีสุ่มตัวอย่างไปแล้ว วันนี้เราจะมาลงลึกในส่วนที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ พอเก็บตัวอย่างมาแล้วเนี่ยจะเอาไปวิเคราะห์ยังไง แล้วจะประเมินผลยังไงให้มั่นใจว่าสะอาดจริงตามหลัก จี เอ็ม พี ค่ะ
ครับ เรื่องวิธีวิเคราะห์นี่สำคัญมากจริง ๆ ครับ เพราะเราต้องเลือกวิธีที่มันเอ่อเหมาะสม แล้วก็ต้องผ่านการ validation หรือการตรวจสอบความถูกต้องมาแล้วด้วย โดยเฉพาะเวลาเราวัดสารตกค้างที่มันน้อยมากๆ เนี่ย ความแม่นยำความน่าเชื่อถือของผลวิเคราะห์นี่สำคัญสุดๆ เลยครับ มีผลต่อความปลอดภัยเลย
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมของเทคนิควิเคราะห์ก่อนเลยดีไหมคะ เท่าที่ทราบเนี่ยมันแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ได้ สอง แบบใช่ไหมคะ แบบทั่วไปกับแบบจำเพาะ
ใช่ครับ กลุ่มแรกก็คือเทคนิคทั่วไป หรือ non specific พวกนี้จะวัดแบบรวมๆ ไม่ได้บอกว่าเป็นสารตัวไหนชัดเจน ตัวอย่างที่เจอบ่อยๆ ก็เช่น ที โอ ซี ครับ Total Organic Carbon
อ๋อ ที โอ ซี ที่วัดคาร์บอนรวมๆในน้ำล้างใช่ไหมคะ
ครับ ข้อดีคือมันไวมาก ถ้ามีสารอินทรีย์ปนเปื้อนอยู่ มันจับได้หมด แต่ข้อเสียสำคัญเลยคือ มันบอกไม่ได้ว่าคาร์บอนที่วัดได้เนี่ย มาจากยาตัวเดิม หรือมาจากสารทำความสะอาด หรือจากอะไรกันแน่
อืมอืมแล้วก็มีอีกตัวที่คล้ายๆกันคือค่าการนำไฟฟ้าหรือ conductivity ใช่ไหมคะ อันเนี้ยจะไวกับพวกไอออน
ถูกต้องครับ เหมาะกับพวกสารทำความสะอาดที่เป็นกรดเป็นด่าง วัดง่ายวัดเร็วดีด้วย แต่ก็เหมือน ที โอ ซี ไหมครับ คือมันไม่ได้จำเพาะเจาะจง บอกแค่ว่ามีไอออนอยู่เยอะไหมแค่นั้นเอง
ก็คือเทคนิคทั่วไปพวกนี้เหมาะกับการเอ่อตรวจคัดกรองเบื้องต้น หรือดูแนวโน้มอะไรแบบนี้มากกว่า
ใช่ครับ ใช้ดูภาพรวมว่า เอ๊ะ มีอะไรหลงเหลืออยู่เยอะผิดปกติหรือเปล่า ถ้าผลมันสูง ก็อาจจะต้องตามต่อด้วยวิธีที่มันเจาะจงมากขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าถ้าเราต้องการรู้ชัดๆ ไปเลยว่า เป็นสารอะไรกันแน่ แล้วก็มีปริมาณเท่าไหร่ อันเนี้ยต้องไปใช้กลุ่มที่ สอง คือเทคนิคจำเพาะหรือ specific methods
ใช่เลยครับ ตรงนี้สำคัญมาก เทคนิคที่เรียกว่าเป็นเอ่อพระเอกเลยก็ว่าได้ ก็คือ เอช พี แอล ซี ครับ
เอช พี แอล ซี นี่ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ
ครับ เพราะมันเก่งมากในการแยกสารต่างๆ ออกจากกัน แล้วก็วัดปริมาณได้แม่นยำด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวยาสำคัญ เอ พี ไอ หรือสิ่งปนเปื้อนอื่น ๆ ที่เราสนใจ
แล้วถ้าสารที่เราหามันระเหยง่ายล่ะคะ พวกตัวทำละลายตกค้างอะไรแบบนี้ เอช พี แอล ซี อาจจะไม่เหมาะหรือเปล่าคะ
อ่า ใช่ครับ ถ้าเป็นพวกสารระเหยง่าย เราก็จะนึกถึงอีกเทคนิคคือ จี ซี หรือ Gas Chromatography ครับ
อืมอืม
จี ซี แล้วก็มีอีกนะครับ ถ้าเป็นพวกสารชีวโมเลกุลใหญ่ ๆ อย่างโปรตีนเนี่ย เทคนิคที่ไวและก็จำเพาะมากๆก็คือ ELISA ครับ
ELISA นี่คือ Enzyme Linked Immunosorbent Assay ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความไวความจำเพาะสูงมากจริง ๆสำหรับโปรตีน การจะเลือกใช้เทคนิคไหนเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับหลายอย่างเลยครับ ชนิดของสารที่เราตามหา ความไวที่เราต้องการ แล้วก็แน่นอนเครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีด้วย
การมีวิธีที่จำเพาะเนี่ยมันดีตรงที่เรามั่นใจได้มากขึ้นนะคะ ว่ากำลังวัดสิ่งที่อยากวัดจริง ๆ แม้จะมีน้อยมากๆ แต่ว่าแค่เลือกวิธีที่ดูเหมือนจะเหมาะเนี่ยยังไม่พอใช่ไหมคะ เห็นว่าต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องของวิธีวิเคราะห์ หรือ เอ เอ็ม วี ด้วย
ขาดไม่ได้เลยครับ เอ เอ็ม วี หรือ Analytical Method Validation นี่คือหัวใจเลย เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่า วิธีที่เราเลือกมาเนี่ย มันให้ผลที่น่าเชื่อถือจริง ๆ สำหรับงาน Cleaning Validation นี้ คือมันมีพารามิเตอร์หลายตัวที่ต้องดูนะครับ แต่ถ้าเอาที่สำคัญมากๆสำหรับงานนี้เลยก็จะมี สอง ตัวคือ ความจำเพาะเจาะจงหรือ specificity
Specificity ก็คือ ต้องวัดได้แต่สารที่เราต้องการไม่โดนตัวอื่นรบกวน
ถูกต้องครับ แล้วอีกตัวที่สำคัญไม่แพ้กันคือ แอล โอ คิว หรือ Quantitation Limit ขีดจำกัดต่ำสุดที่วัดปริมาณได้
แอล โอ คิว อันนี้มันสำคัญยังไงนะคะ
สำคัญมากครับ เพราะค่า แอล โอ คิว ที่วิธีวิเคราะห์เราทำได้เนี่ย มันต้องต่ำกว่าเกณฑ์การยอมรับที่เราตั้งเอาไว้ในตอนแรกอย่างชัดเจนเลยนะครับ
อ๋อ ต้องต่ำกว่าเกณฑ์
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ต่ำกว่านิดหน่อยนะ แต่ต้องต่ำพอที่เราจะมั่นใจได้ว่าวิธีเราเนี่ยมันแม่นยำพอจริง ๆ ในระดับที่ใกล้ๆเกณฑ์นั้น นึกภาพเหมือนเราจะชั่งของหนัก สิบ มิลลิกรัม เราก็ควรใช้ตาชั่งที่อ่านได้ละเอียดถึง หนึ่ง มิลลิกรัม หรือน้อยกว่านั้น ไม่ใช่ตาชั่งที่อ่านได้ละเอียดสุดแค่ สิบ มิลลิกรัมพอดี แบบนั้นมันวัดไม่ได้จริงครับ ความคลาดเคลื่อนจะสูง
เห็นภาพเลยค่ะ ชัดเจนมาก นอกจากเรื่องสารเคมีแล้วเนี่ย อีกเรื่องที่ห้ามลืมเลย โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมยา โดยเฉพาะพวกยาปราศจากเชื้อ ก็คือเรื่องจุลินทรีย์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้ก็ต้องมีการเก็บตัวอย่างเหมือนกัน เอาไปเพาะเชื้อ แล้วก็นับจำนวนโคโลนีหรือ ซี เอฟ ยู เพื่อดูว่ามีเชื้อจุลินทรีย์หลงเหลืออยู่เกินเกณฑ์ที่กำหนดไว้หรือเปล่า
แล้วก็มีเรื่อง endotoxin ด้วยใช่ไหมคะ ที่เป็นสารก่อไข้
ใช่ครับ โดยเฉพาะยาฉีด อันนี้ซีเรียสมาก ต้องทดสอบ endotoxin ด้วยวิธีที่เรียกว่า แอล เอ แอล test ซึ่งใช้สารสกัดจากเลือดของแมงดาทะเล
โห แมงดาทะเลเลยเหรอคะ
ครับ มันไวมาก ๆ สามารถตรวจเจอ endotoxin ได้ในระดับที่ต่ำมาก ๆ จริง ๆ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ป่วยครับ
ค่ะ ทีนี้พอเราได้ผลวิเคราะห์มาหมดแล้ว ทั้งจากวิธีทั่วไป วิธีจำเพาะ แล้วก็ทางจุลชีววิทยา ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เอาข้อมูลทั้งหมดนี้มาประเมินผลถูกไหมคะ
ใช่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วคือเอาผลที่เราวัดได้ทั้งหมดเนี่ยมาเทียบกับเกณฑ์การยอมรับ หรือ acceptance criteria ที่เราเขียนไว้ในโปรโตคอลนั่นแหละครับ ดูเลยว่าแต่ละจุดแต่ละตัวอย่างเนี่ย ผลออกมาผ่านหรือไม่ผ่านเกณฑ์
แล้วก็รวบรวมสรุปผล
ครับ รวบรวมข้อมูลทั้งหมด วิเคราะห์ สรุปผลลงในเอกสารสำคัญที่เรียกว่า รายงานการพิสูจน์ความสะอาด หรือ Cleaning Validation Report
ซึ่งรายงานฉบับนี้ก็จะเป็นเหมือนเอ่อบทสรุปเป็นหลักฐานยืนยันว่ากระบวนการทำความสะอาดที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ย มันโอเคมันใช้ได้จริง เอาไปใช้ผลิตยาต่อได้
ถูกต้องครับ รายงานต้องเคลียร์ ต้องครบถ้วน มีข้อมูลสนับสนุน ตรวจสอบย้อนกลับได้ แล้วก็ต้องผ่านการอนุมัติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผลิต ควบคุมคุณภาพหรือประกันคุณภาพ ก่อนที่เราจะบอกได้ว่า โอเค กระบวนการนี้ validated แล้วใช้ได้
ค่ะ วันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมทั้งหมดเลยตั้งแต่การเลือกวิธีวิเคราะห์ที่เหมาะสม การทำ validation เพื่อให้มั่นใจในวิธีนั้นๆ ไปจนถึงการเอาผลมาเทียบกับเกณฑ์แล้วก็สรุปออกมาเป็นรายงาน
ครับ เป็นกระบวนการที่เอ่อต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ แล้วก็ความรู้ความเข้าใจในหลาย ๆ ส่วนประกอบกันจริง ๆ ครับ แต่ก่อนจะจบวันนี้ ผมมีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดต่อนิดหนึ่งครับว่า นอกเหนือจากตัววิธีวิเคราะห์ที่เราคุยกันไป ว่าต้องแม่นยำต้องผ่านการตรวจสอบแล้วเนี่ย มันมีปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่อาจจะส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของผล Cleaning Validation ในระยะยาวได้อีก
อืม ปัจจัยอื่นๆหรอคะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นเอ่อความชำนาญของคนที่เก็บตัวอย่าง หรือคนที่ทำการวิเคราะห์ สภาพแวดล้อมตอนเก็บตอนวิเคราะห์ หรือแม้กระทั่งความคงตัวของตัวอย่างเอง หลังจากเก็บมาแล้วกว่าจะส่งไปวิเคราะห์เนี่ย มันมีผลไหม
จริงด้วยค่ะ น่าคิดมากเลย
แล้วเราจะมีวิธีควบคุม หรือจัดการกับปัจจัยพวกนี้ยังไงได้บ้าง เพื่อให้เรามั่นใจได้จริง ๆ ว่าผลลัพธ์สุดท้ายที่เราได้มาเนี่ย มันสะท้อนความสะอาดที่แท้จริงอยู่เสมอ ก็น่าสนใจนะครับ